เบสท์ คำสิงห์ส่งกำลังใจให้พ่อสมรักนอน ICU สู้ๆนะพ่อรออยู่หน้าห้องนะ หัวอกคนเป็นลูกสาวเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์ที่ล่าสุดได้ออกมาแจ้งข่าวว่าพ่อสมรักคำสิงห์เข้า ICU หลังมีอาการไม่มีแรงซีกซ้าย จึงพาพ่อมาโรงพยาบาลและตรวจอย่างละเอียด สรุปได้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ซึ่งก็ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งเบสนั้นได้ส่งกำลังใจให้พ่อ รอให้พ่อตื่นมาคุย บอกว่ารักและเป็นห่วงมากๆ บอกให้พ่อสู้ๆ และจะรออยู่หน้าห้อง เปิดโพสต์ข้อความตามนี้ว่า ตอนนี้พ่อบาสเข้าห้อง ICU นะคะสำหรับใครที่ติดต่อพ่อไม่ได้โทรศัพท์พ่ออยู่กับเบสค่ะ เนื่องจากเมื่อเช้าพ่อมีอาการไม่มีแรงซีกซ้าย จึงพาพ่อมาโรงพยาบาล และตรวจอย่างละเอียด สรุปได้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบวงเล็บข้างขวา เส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ พ่อเลยไม่มีแรงซีกซ้ายค่ะ และพ่อต้องนอนดูอาการที่ห้อง ICU ไปก่อนค่ะ เพื่อให้หมอดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนนี้พ่อบาสก็หลับอยู่ตั้งแต่ถึงโรงพยาบาล ถ้าอาการคืบหน้ายังไงเบสจะมาอัปเดตนะคะ ขอให้พ่อหายไวๆ เบสรักพ่อรีบกลับมาซ่าเหมือนเดิมเลย เบสจะรอพ่อตื่นมาคุยกับเบสนะ รักและเป็นห่วงมากๆ สู้ๆนะพ่อ รออยู่หน้าห้องนะ รวมถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับครอบครัวคำสิงห์กันเยอะมาก ก็ขอให้คุณสมรักหายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ